บอกตัวเองว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่ผ่าน
ก็หัดเข้าวัดทำบุญบ้างนะครับไม่ใช่หมกมุ่นแต่เรื่องแบบนั้น นี่เธอที่อยู่ตรงนั้นน่ะกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
อืม ไม่รู้สิ แต่อยากได้ไหม ถ้าว่างมากมึงก็ไปดู มีม มีมคนไทย พากย์โดย TOFUKUNG คุงคุงคุง มีเอ็กโคซะด้วย
ถ้าเกิดตัวคุณอยากพากย์คลิปกับแอดล่ะก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ากลุ่ม disc ของแอดคลิกเข้าไปและเลื่อนหาช่องส่งคลิปพากย์มีมกับแอดหลังจากนั้นก็ส่งคลิปพากย์เสียงของตัวเองมาโดยคลิปต้องเป็นภาพนิ่งและไม่มีเอฟเฟกต์เสียงใดๆเพราะเดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองใครที่งงก็ลองมาดูคลิปเป็นตัวอย่างใน disc ได้เลยนะแค่นี้ก็ได้พากย์คลิปด้วยกันแล้ว ทุกคนครับผมสุ่มได้การ์ด Blue Eyes White Dragon ด้วยละสุดยอดใช่ไหมล่ะ
ว้าว ลุงดวงดีมากเลยนะครับเนี่ย แต่ว่ามันมีบางอย่างที่มันเจ๋งกว่าการ์ดลุงอีกสิครับ
อะไรอะไรมันบังอาจจริงกับการ์ดของฉัน
ไอ้ม้าลายมันมาขี่คอของยีราฟได้ยังไง มึงขี่คอยีราฟได้ยังไง มันน่าสนใจกับการ์ดลุงไหมล่ะ ปกติมันมีมาลายที่ไหนมาขี่คอยีราฟกัน
เมื่อสาวเกลรบเครื่องสำอางออกจากหน้าตาเป็นแพนด้าสู่สาวใสน่ารักแบบธรรมชาติก็หน้าตาดีนะจากหน้าตาเป็นนกยุงสู่น่ารักเป็นนางเอกเฮนไตเลยครับดูไปดูมาก็คล้ายๆผีเสื้อปีกหักเลยนะในร่างผิวเข้มนะจากเกล maid สู่
โอตาอันนี้นางเอกปะเนี่ยเฮ้ยหน้าจิ้มลิ้มเกินโคตรน่ารักเลย
จริงๆแล้วที่แม่งทำผู้หญิงพวกนี้เป็นสาวเกลอะกูว่าเดี๋ยวหน้าตาแม่งเด่นกว่านางเอกเว้ยมึงดูดิคุณสมบัติแม่งนางเอกได้เลยอะทุกคนว่าปะ
เฮ้ยนั่นมันคือมี Angry Bird นี่นะอยากลองนั่งจังเลยอะแล้วพวกแกไอ้พวกราชาหมูจะมาขโมยไข่อย่างนั้นเหรอฉันไม่ยอมหรอก
นี่ไอคนทำมีมกูรู้นะว่ามึงกำลังจะทำอะไรอะจะล้อเหตุการณ์เก้าหนึ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะ
กูรู้ทันนะไอเวน
เหตุการณ์เมื่อมีสาวมาอ่านหนังสือในห้อง
โอ้โหเมนเรื่องนี้มันจังเลย ไม่ได้นะ ถึงเราจะอยู่กับผู้หญิงสองต่อสองนะเราก็ห้ามทำอะไรเธอเด็ดขาดเลยนะ
เรื่องนี้นางเอกรอดพระเอกไม่เป็นคนดีแต่ส่วนเรื่องนี้ไม่เหลือ ถึงหน้าแม่งจะโคตรติ๋มอ่ะแต่เขาเก็บไปแล้วสองลายนะครับนิ้วนี้ผมชี้หน้านิ้วล่างผมชี้เธอตอนแรกมาดูมังงะตอนสองมาดูอย่างอื่นแทนซะงั้นสงสัยติดใจแหละกูรู้ลาที่เลี้ยงไว้หายตัวไปเมื่อห้าปีก่อนครับพวกเราต่างเฝ้าภาวนาให้มันกลับมาโดยเร็วที่สุดและคิดถึงมันมากๆในที่สุดพระเจ้าก็เข้าใจเราเลยทำให้เราหามันเจอซึ่งมันไปอยู่กับอยู่กับฝูงกวางป่าว่ะโอ้โหลามีฮาเลมเว้ยผมไม่เป็นไรครับเจ้านายอีโอสบายดีแถมมีสาวล้อมหน้าล้อมหลังอีกต่างหากถ้ากูเป็นเจ้านายมึงนะกูคงปล่อยมึงไปแล้วเพราะการมีฮาเลมน่ะมันคือความฝันของเราชายยังไงล่ะ ผมที่ขอให้เพื่อนส่งรูปการบ้านมาให้หน่อยรูปที่ได้
メイドインヘブン。神の御名において退ける。
แล้วล่ะเร็วมากมองไม่รู้เรื่องเลยมันคือการส่งรูปแบบ Make in Heaven ยังไงล่ะมึงถ่ายดีๆดิไอเวน ปีใหม่แต่ละปีของผู้หญิงเขาเป็นยังไงนี่คือสภาพเธอปีก่อนอันนี้คือเมื่อปีนู้นแล้วนี่คือสภาพปีนี้ครับเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากแล้วปีใหม่แต่ละปีของผู้ชายเป็นยังไงเหรอครับ เหมือนเดิมตั้งแต่หัวจรดเท้าปีใหม่จะให้ไปไหนอ่ะจะเปลี่ยนแปลงเพื่อใครเหรอเป็นตัวเองมันก็ดีอยู่แล้วเปล่าวะมึงก็พูดถูกในแบบของมึงนะกูเป็นกูแล้วอยู่บ้านแม่งก็ดีอยู่แล้วกูจะไปไหนอ่ะเปลืองตังค์ ทุกๆคนก็ห้าวหมดนั่นแหละจนกระทั่งตัวกูได้เริ่มบินก็แค่มึงบินทำไมทุกคนต้องกลัวมึงด้วยวะ เพราะว่ากูเป็นแมลงสาบยังไงล่ะถ้ากูกางปีกบินแล้วมันไปลงที่หน้าของมึงก็อย่าถือสากันล่ะเพราะกูควบคุมปีกตัวเองไม่ค่อยจะได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กางปีกอะมึงจะวิ่งโง่บนพื้นก็ได้นะกูไม่ว่ามึงหรอกคือพอแม่งกางปีกทีเนี่ยคุณจะไม่สามารถเดาทางการต่อสู้ของมันได้เว้ยเพราะมันอาจจะบินตรงและเลี้ยวมาลงหน้าของคุณก็เป็นได้นึกแล้วกูสยอง นี่ใช่พรีเซนเตอร์หรือเปล่าเนี่ยแบรนด์ป้ายลีโอ อันนี้ใช่พรีเซนเตอร์หรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ยสำนักแม่งถูกต้องโคตร
วันนี้โชคดีชะมัดเลยกูเจอแมวดังว่ะ
เวลาที่อาจารย์สั่งงานและให้เวลาทำเป็นเดือนนั่นหมายความว่าอะไรครับเราจะทำก่อนวันส่งหนึ่งวันเท่านั้นเอาหน้าพวกเราทุกคนทำได้เสร็จข้ามคืนยี่สิบเก้าวันที่ผ่านมาน่ะเขาเรียกไปหาข้อมูลไอ้ข้อมูลที่มึงว่าเนี่ยมันอยู่ในเกม rov กับ Valorant หรือวะเพื่อนมึงทำประวัติศาสตร์ของ e-sport เรื่องไงวะเพื่อนมันไม่เนียน นี่นะจะเอาทรงผมทรงอะไรแล้วพ่อหนุ่มคุณเคยเป็นผู้เล่นในเกม Minecraft หรือเปล่าล่ะนะไม่ต้องพูดมากไปกว่านี้อีกแล้วฉันน่ะตัวยงเลย เหลี่ยมเป็นไหมครับสมใจมึงไหมล่ะนี่แหละทรงผมที่ผมต้องการ ต่อให้คุณจะดำน้ำอยู่คุณก็สามารถดูดีได้ชุดสูทดำน้ำอย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณก็สามารถดูดีได้มีความ elegant และต่อให้หัวหน้าจะเรียกคุณประชุมดื้อๆคุณก็ยังสามารถใส่สูทผูกไทไปคุยวิดีโอคอลกับเขาได้
อันนี้ชุดไปคุยงานที่แอตแลนติกหรือเปล่าเนี่ย
นี่หมาบ้านนายกัดไหมเนี่ยไม่บ้านฉันไม่กัดหรอกเขาแค่ขว้างอิฐใส่คนเอง ใครผ่านบ้านกูไอ้เชี่ยนั่นตาย
เจ้าของมึงเป็นแก๊งป้าหินหรือไงว่าเลยติดนิสัยนี่มาเนี่ย
ผู้หญิงในปี หนึ่งพันห้าร้อย สวยโดยธรรมชาติผู้หญิงในปี สองพันยี่สิบสาม ปากต้องบานนมต้องโผล่จมูกต้องโด่งนี่แหละคือความ perfect ผมไม่รู้นะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาทำอย่างนี้ไปทำไมนะผมเข้าไม่ถึงอ่ะผมชอบคนปกติมากกว่านะผู้ชายมันชอบคนหน้าตาบ้านๆนี่แหละฮะไม่ต้องไปฝืนฉีดนู่นนี่นั่นแต่บางคนก็ทำเพื่อความสบายใจอ่ะนะผมไม่มีสิทธิ์ไปขัดขืนอยู่แล้วก็มันเงินคุณอ่ะนะผมพูดอะไรมากไม่ได้แต่ผมคือหนึ่งคนที่ชอบผู้หญิงหน้าตาบ้านๆครับอันนี้พวกนายเราดูอะไรกันเนี่ยคือฉันจะกวาดโลน่ะหลบไปหน่อยได้มะคือคลิปมันจบแล้วน่ะอะไรนะไม่เชื่อกันอย่างนั้นอ่ะวันนี้คนพากย์ไม่ขี้เกียจเลยดิขี้เกียจไปหา คิว แอนด์ เอ ด้วยไปฟัง Baby Shark เราก่อนแล้วกันนะ